สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนนะคะ มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ วันที่ 2 จนถึงวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ <coughs> ขอบคุณที่กดกระดิ่งนะคะ กดติดตาม ดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ ในชาวราศีกันย์การงานของคุณไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะ เขาเรียกว่าดูมีอนาคตดูมีความเบิกบานหัวใจเลยแหละ และในชาวราศีกันย์ แต่เหมือนคุณน่ะยังมีความทุกข์อยู่ในหัวใจอยู่ ไม่อยากที่จะคือสุขไม่สุด อย่างนี้เขาเรียกสุขไม่สุด มันมีอะไรที่ปิดกั้นในตัวเองอยู่ และก็ให้ระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เหตุการณ์ไม่คาดฝันตรงเนี้ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การโดนคุณไสยมนต์ดำ หรือในการผ่าตัดกระทันหัน เพราะฉะนั้นขับรถขับราอะไรต่างๆ วาจาอะไรก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังตัว ส่วนมากก็จะให้อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่นะ แล้วก็สวดมนต์ ปฏิบัติบูชาอะไรไปต่างๆนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นจิตมันจะตกเนี่ย ในชาวราศีกันย์นะ คุณจะออกแนวเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับงานที่ทำ เบื่อหน่ายกับชีวิต อยากจะ มองเห็นช่องทางอะไรแหละ เหมือนการงานอะดี แต่จิตคุณไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของกระทันหัน กระทันหันตรงเนี้ย บางทีได้รับข่าวสารอะไรมาที่ไม่ดีตกอกตกใจทำให้มีเรื่องมีราวได้ แล้วก็ถ้าเจ็บป่วยผิดปกตินะ ก็ ดูในเรื่องของ จะพูดออกมายังไงดี เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยมนต์ดำนะคะ ลมเพลมพัดอะไรต่างๆ ระมัดระวังให้ดี สิ่งหนึ่ง ที่ชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังคือเหตุการณ์กระทันหัน และเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ จะขับรถอะไรก็ดูให้ดีนะ ศึกษาเส้นทางช่องทาง แล้วก็ไม่หัวเสียหรือ เขาเรียกว่า ปาดหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย คนจะใจร้อนแล้วก็จะโมโหง่าย นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังให้มากนะในช่วงสัปดาห์นี้ในชาวราศีกันย์นะคะแต่สุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงลักษณะนี้อนาคตกำลังดีและกำลังสดใสและก็ให้ระมัดระวังเหตุการณ์เฉพาะหน้าเหมือนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ออกหน้าก่อนอย่างเงี้ยเหมือนนักเลงอ่ะพอนั่นแล้วก็กลายเป็นมีปัญหาอยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้น เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองก็อย่าเอากระดูกไปแฝนคอนะคะในชาวกันนะรักครอบครัวดูแลตัวเองให้ดีบางอย่างก็ อย่าวู่วาม มันจะมีความขัดแย้งอยู่ทั้งในเรื่องของงานเพื่อนร่วมงานหรือในเรื่องของที่เราได้ฟังข่าวมาไม่ดีแล้วเราก็จะเคลียร์เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยมันไม่เกิดผลดีกับดวงชะตาของท่านนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินควรที่จะประหยัดหน่อยนะคะคำพูดที่จะตบปากรับคำกับใครว่าจะจ่ายจะช่วยอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ค่อยๆให้ค่อยๆเพราะว่าการเงินของคุณน่ะมันยังเป็นลักษณะที่ มันจะมีรายจ่ายกระทันหันอยู่ เราคิดว่าตรงเนี้ยพอละเราเก็บมาพอละ สบายดีแล้วอยู่ๆก็มีนะคะแล้วก็เรื่องโรคประจำตัวระมัดระวังให้ดีอย่างบางคนเป็นโรคประจำตัวตั้งแต่วัยเด็กอย่างเงี้ยอยู่ๆมากำเริบตอนนี้ก็ระมัดระวังให้ดีเรื่องสุขภาพนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดเกณฑ์ของคนโสดต้องบอกว่า ถ้าโสดยังไม่มีใครให้รอต่อไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอให้ดี สำคัญมากในการอธิษฐานขอเนี่ยเพราะว่า ดวงของในชาวราศีกันเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบของบุญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมันรอดแต่ถ้าเกิดว่าในชาวราศีกันเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบตามสบาย ตามสบายเนี่ยมันจะไปเจอเหตุการณ์มือที่สามได้ทีนี้ไปเจอมือที่สามปุ๊บรักก็พังอย่างบางคนมีความรักอยู่ดีๆอย่างเงี้ย อยู่ดีๆมีคู่แทรกมามันก็เกิดในเรื่องของการเลิกราแบบกระทันหันก็มีเพราะฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เรื่องงานกำลังดีเลยนะ คนชาวกัน ดูแลจิตใจให้เข้มแข็งเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยว่าให้ทำสมาธิให้มากนะแล้วก็ทำก่อนทำสมาธินี่ก็แนะนำเลยว่าให้ดื่มชาบัวชงชาบัวถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็พอเราสวดมนต์เสร็จก็ลามาทานนะคะเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ดื่มนานๆนี่ก็จะไม่มีกลิ่นตัวนะเขาเรียกว่ากลิ่นแก่สำหรับคนที่อายุ35 ปีขึ้นมายิ่งเขาเลข4อย่างเงี้ยหรือคนที่ทานยา โรค รักษาโรคประจำพวกนี้ก็จะมีกลิ่นตัวค่อนข้างง่ายนะ แต่ก็ช่วยได้ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจอะไรนะคะแต่ก็นี่แหละก็พยายามหาอะไรมาช่วยหลายๆอย่างแล้วก็แต่ถ้าเป็นแนวทางของการเข้าถึงเทวะเขาก็จะบอกว่า ถ้ากลิ่นกายแล้วสะอาดหอมเทวดาก็จะประทานพรให้กับเรานั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์ระมัดระวังเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะลูกนะ เรื่อง อุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรกระทันหัน นะอย่างในบางคนอาจจะไปทานอะไรแล้วก็เกิดเป็นอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยหรือการแพ้อะไรแบบรุนแรงขึ้นมานะคะในชาวราศี กันย์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะทำธุรกิจอาจารย์แนะนำว่า ถ้ามีการเข้าหุ้นแบบ3คนขึ้นไปช่วงจังหวะนี้มันทำได้ มันทำได้นะคะทำได้ก็ค่อยๆพิจารณาดูนะ เอาละในชาวราศีกันย์ประมาณนี้นะคะ